สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะทุกคนวันนี้นะคะเปิ้ลได้ของพิเศษมาค่ะทุกคนเปิ้ลจะมาทำเมนูอาหารให้ทุกคนได้กินโอ้ยได้กินกินก็ไม่ได้นะได้ดูนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเปิ้ลได้อะไรมานะคะไปดูกันเลยค่ะทุกคน แต่แจนแจนแจนดูลองดูเห็ดค่ะอันนี้นะคะเป็นเห็ดร่มนะคะทุกคนเป็นเห็ดร่มของประเทศเยอรมนีนะคะทุกคนดู โอ้โหมันใหญ่กว่าหน้าเปิ้ลอีกนะคะทุกคนพอดีนะคะมีคนเก็บมาให้นะคะก็เลยได้นะคะเป็นพ่อปู่นะคะเก็บมาให้นะคะทุกคนดูโอ้โหไม่ได้แค่ดอกเดียวนะทุกคน มากันทั้งตระกูลนะคะอันนี้เป็นน่าจะเป็นสีภรรยาน้อยนะคะทุกคนแล้วอันนี้ก็จะเป็นภรรยาหลวงนะคะก็ใหญ่เหมือนกันนะคะทุกคนอู้เต็มไปหมดแล้วก็ลูกๆนะคะทุกคน นี่ค่ะลูกๆเขาค่ะทุกคน ลูกๆแล้วก็ลูกน้อยอีกหนึ่งดอกนะคะทุกคนคิดดูอะดอกเดียวก็อิ่มแล้ว อันนี้ได้มาตั้ง 1 2 3 4 5 6 ดอกนะทุกคนเปิ้ลจะทำอะไรกับดอกเขานะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเปิ้ลจะทำเป็นเมนูอะไรนะคะเปิ้ลจะไม่ได้ยอมกินคนเดียวนะคะทุกคนสามีเปิ้ลจะต้องกินด้วยนะคะแต่เขาก็ชอบค่ะเมนูนี้เปิ้ลฝรั่งเขาก็ชอบกินนะคะทุกคนเป็นเมนูที่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมถ้าเป็นเห็ดร่มนะคะเราจะทำกันแบบนี้นะคะทุกคนแต่ถ้าเป็นพวกเปิ้ลนะคะก็นอกจากว่าจะทำเมนูอันนั้นเสร็จนะคะก็จะเอาไป อบนะคะแล้วก็ตำน้ำพริกปลาทูนะคะทุกคนอร่อยมากตำน้ำพริกนะคะหอมอร่อยมากเลยนะคะหรือเราจะเอาไปเป็นหมกเห็ดก็ได้นะคะหมกเห็ด <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเปิ้ลไปเตรียมวัตถุดิบแล้วก็ทำให้ทุกคนดูเลยดีกว่านะคะทุกคน ไปกันค่ะ
มาดูหน้าน้องชัดๆนะคะทุกคน หน้าเป็นแบบนี้ดู หน้าตาไม่สวยแต่น้องนุ่มอร่อยมากเลยนะคะทุกคนน้องใหญ่แล้วก็น้องนุ่มอร่อยมาก
มาค่ะทุกคนเปิ้ลก็ล้างทำความสะอาดเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็จะ นี่ ล้างแล้วก็เช็ดดีๆให้แห้งนะคะทุกคนเพราะว่าเขาจะต้องไปชุบกับแป้งชุบกับน้ำโอ้ยชุบกับไข่ชุบกับแป้งอะไรเงี้ยทุกคนนี่อันนี้ก็คือน้องนะคะน้องเสร็จนะคะใส่จานไว้นะคะทุกคนแล้วก็ ไข่ค่ะเดี๋ยวไข่นะคะเปิ้ลจะเอาไข่ใส่ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะทุกคนแล้วก็ใส่เกลือใส่พริกไทยแค่นั้นค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะอร่อยของมันเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นแป้งเอาไว้ชุบแป้งทอดนะคะทุกคนแป้งชุบแป้งทอดนะคะแล้วก็ กระทะค่ะกระทะเอา ใบใหญ่ๆสักหน่อยนะคะไม่รู้ว่าจะครอบคลุมเขาถึงไหมนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ลงมือกันเลยค่ะเปิ้ลก็จะใส่เป็นอันนี้เป็นผงปรุงรสนะคะทุกคนผงปรุงรสของที่นี่นะคะทุกคน ใส่สักนิดนึง ให้มันแบบว่ามีรสชาติมีกลิ่นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะใส่เกลือนิดนึง ทุกอย่างนิดทุกอย่างนิดทุกอย่างทุกอย่างนิดนิดนิดเสร็จรวมกัน <laughs> กลายเป็นเยอะแล้วก็พริกไทยนะคะนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ตีกุเลงกุเลงกุเลงให้เข้ากันค่ะทุกคน ตีไข่ให้เข้ากันนะคะอันนี้ใครก็ทำเป็นเนาะ <laughs> ตีไข่ให้เข้ากันนะคะ วันนี้ก็หยุดอีกวันหนึ่งเป็นวันพฤหัสแล้วนะพอหยุดเนี่ยค่ะเปิ้ลก็มีคลิปให้ทุกคนได้ดูเป็นคลิปอยู่บ้านทำอาหารนะคะทุกคนเดี๋ยวเปิ้ลนะคะจะ ตีไข่ก่อนเดี๋ยวเปิ้ลนะคะจะตัดคลิปนะคะตอนที่เปิ้ลไปเที่ยวไปทัวร์ยุโรปนะคะทุกคนยังไม่ได้ตัดลงให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากเปิ้ลถ่ายไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ว่าก็มีวิวสวยๆมุมสวยๆให้ทุกคนได้ดูเยอะเลยนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบประเทศบอสเนียนะคะบอสเนียนนะคะที่นี่เขาจะเรียกบอสเนียนนะคะถ้าบ้านเราก็จะเรียกบอสเนียนะคะบอสเนียแล้วก็ไปประเทศมอนเตเนโกรนะคะแล้วก็ไปประเทศโครเอเชียนะคะแล้วก็ไปประเทศสโลวาเนียนะคะทุกคนเดี๋ยวเปิ้ลจะตัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เป็นคลิปของเดือนสิงหาคมนะคะทุกคน3อาทิตย์นะคะเปิ้ลไปเที่ยวมานะคะนั่นแหละก็อยากให้ทุกคนได้เห็นต่างประเทศบ้างนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะแล้วก็มีเรื่องนิดหน่อยนะคะมีเรื่องมีราวตอนจะกลับบ้านนะทุกคนสนุกมากเลยนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะตัดแล้วก็จะให้ทุกคนได้ดูนะคะวันนี้เปิ้ลว่างเดี๋ยวก็จะตัดนะคะเพราะพรุ่งนี้ก็จะ โอ๊ยแมวเปิ้ลขอโทษ <laughs> มันมาเล่นสายของเปิ้ลนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเปิ้ลไป ทอดนะคะ โอเคค่ะไปค่ะเรามาทอดนะคะเปิดเตาก่อนนะคะทุกคน <coughs> เปิ้ลจะใช้เป็นอันนี้ตากแห้งไว้เปิ้ลจะใช้เป็นน้ำมันดอกอันนี้ไปเลยนะคะทุกคนมันจะได้กลิ่นฮุบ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 จริงๆอ่ะใช้เป็นเนยหรือว่าใช้เป็นน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะแต่ว่าเปิ้ลอยากใช้เป็นน้ำมันที่แบบเอาไว้ทอดแบบนี้เนาะ อยากใส่เยอะๆนะคะให้มันกรอบๆจริงๆไม่ต้องใส่เยอะนะคะมันจะอมน้ำมัน <laughs> เปิ้ลก็ใส่พอประมาณ อันนี้ทำวันนี้สามีเปิ้ลยังไม่อยู่นะคะไปทำงานนะคะเปิ้ลอยู่บ้านกับเคสนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะทำกินก่อนนะคะแล้วดอกใหญ่ดอกพ่อนี้นะคะก็จะเอาเก็บไว้ให้สามีที่รักนะคะนี่ <laughs> ดอกใหญ่เปิ้ลจะกินเป็นดอกเมียหลวงนะคะดอกเมียหลวงก่อนนะคะทุกคน <laughs> เป็นกินเป็นดอกนี้นะคะแล้วก็ เปิ้ลอาจจะกินกับเคสด้วยนะคะเปิ้ลจะทอดนะคะชุบแป้งทอดกินแล้วก็กินกับข้าวแล้วก็น้ำพริกปลาทูอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนะคะจิ้มน้ำจิ้มบ้านเราต้องจิ้มน้ำจิ้มเลโอ เนี่ยพังพินาศหมดบางวันนะคะพังเก้าอี้ล้มระเนระนาดหมดเลยนะคะทุกคน อันดับแรกนะคะเราก็จะต้องชุบไข่ก่อนเนาะอันนี้ในความคิดของเปิ้ลนะคะแล้วคิดดูทุกคน เดี๋ยวต้องเอาลงมาต่ำๆสักนิด ทุกคนลองคิดดูนะคะว่าเปิ้ลจะ เอาไข่ไปชุบกับอันนี้ยังไงก่อน <laughs> หรือว่าจะตัดดี ตัดไหมคะ ไม่ตัดหรอก ดูอย่างนี้มันดราม่าดีค่ะ ชอบ <laughs> เปิ้ลจะเอาไข่ราดลงไปเลยนะคะ ทุกคน ราดน้องลงไปเลยนะคะ เพราะมันใหญ่มากเนาะ ไม่รู้ว่าจะทำจัดการกับของใหญ่ๆอย่างนี้ จริงๆเขาก็จะตัดตัดตัดนะคะ แต่ว่าเปิ้ลอยากให้มันสวยนะคะ ให้มันดูแบบว่ามีอะไรนิดนึง ราดลงไปเลยค่ะ โอ้ยไข่ฟองเดียวจะไปพออะไรหญิง <laughs> ว่าตัวเองก่อน คลิปที่แล้วนะคะ ที่เปิ้ลกินซูชินะคะ ก็ ขอบคุณคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าอะไร ขอบคุณด้วย <laughs> บอกว่าอะไรนะ คุณเปิ้ลดูเป็นคนที่ทานไม่เรียบร้อยเลยนะครับ ใช่ค่ะ เปิ้ลเป็นคนกินข้าวไม่เรียบร้อยค่ะ กินอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กค่ะ จริงๆอ่ะก็จะพยายามค่ะ ถ้ากินกับคนหมู่มากๆอะไรเงี้ยค่ะ เปิ้ลก็จะพยายามแบบ กินช้าๆนะคะ แต่ว่าอันไหนที่มันรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราปุ๊บ เปิ้ลก็จะเริ่มละ เริ่มเคี้ยวแบบ เริ่มเคี้ยวไม่สุภาพนะคะทุกคน แต่ว่าเห็นเคสไหมคะ เดี๋ยวนี้เขาจะหุบปากเคี้ยว แล้วก็จะเคี้ยวไม่เสียงดัง จะไม่พูดเวลามีของในปาก ทุกคนลองสังเกตดูนะคะ แต่ว่าแม่เนาะ อยู่เมืองไทยมาเกือบ 40 ปี 30 กว่าปีนะคะ เราชินกับแบบนั้นค่ะทุกคน แต่ว่าพอเข้าสังคมเราก็ เคี้ยวช้าๆเหมือนกันค่ะทุกคนก็ต้องระมัดระวังนะคะ แต่ว่าพออยู่บ้านอยู่อะไรทำวิดีโออะไรเงี้ย <laughs> ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าใครที่รับไม่ได้นะ แต่ว่าจริงๆเป็นคนเคี้ยวเสียงดัง แล้วเป็นคนกินแซ่บกินนัวทุกคน sorry <coughs> เปิ้ล <coughs> ไม่โกรธนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง เปิ้ลก็ตอบกลับไปนะคะว่าใช่ค่ะ เปิ้ลเป็นคนกินไม่เรียบร้อย อยู่บ้านนอกมาตั้งหลายปีกว่าจะได้เข้าไปอยู่กรุงเทพเนาะ ก็เคี้ยวแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราก็ไม่รู้ไม่มีใครสอนนะคะ แต่พอทีนี้เคสเขามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เขา6ขวบนะคะ สามีเปิ้ลเขาก็สอนลูกนะคะว่าไม่ให้เคี้ยวเสียงดัง ให้เคี้ยวค่อยๆเคี้ยว เขาก็เคี้ยวหุบปาก แล้วก็ถ้าใครลองไปดูคลิปแรกๆที่เคสเริ่มมาอยู่นะคะ เคสจะเคี้ยวเหมือนเปิ้ลเลย ปอบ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  เสียงดังนะคะ แล้วทีนี้พอเขาได้มาอยู่ที่นี่ พอเขาเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปโรงเรียนนะคะ ทุกคนไปกินข้าวกับเพื่อนที่โรงเรียนปุ๊บ เขาก็เปลี่ยนไปเองค่ะทุกคน เขาก็เริ่มแบบว่ากินเรียบร้อยขึ้น เคี้ยวแบบว่าหุบปากแล้วก็ไม่ให้ใครเห็นเวลาเคี้ยวอะไรประมาณนี้ค่ะ เปิ้ลก็บอกเออ ก็ดีเหมือนกันเนาะ <laughs> เปิ้ลก็จะโรยแป้งลงไปนะคะทุกคน ไม่รู้จะทำยังไงกับน้อง ใช้มือเนี่ยค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาไปผ่านความร้อนเนาะ ไม่ดราม่านะคะ แล้วก็จะเล่าเรื่องคอมเมนต์นะคะทุกคน อุ้ยเปิ้ลบอกว่าเดี๋ยวนี้ช่องเปิ้ลน่ารักมากเลยนะคะทุกคน มีแต่คอมเมนต์น่ารักน่ารัก คอมเมนต์แบบว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะที่เปิ้ลกลับมาทำคลิปได้อีกครั้งหนึ่งก็เพราะแฟนคลับของเปิ้ลนะคะทุกคน คือทุกคนแบบว่าเม้นต์มาบอกว่าคิดถึงเปิ้ลอยากให้เปิ้ลทำคลิปอีก ลีโอ <laughs> แม่จะทำงานลูก อยากให้เปิ้ลทำคลิปอีกอะไรเงี้ยทุกคนอยากให้เปิ้ลกลับมาทำวิดีโออีกแล้วก็คิดถึงมากเลยเปิ้ลก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยเรานี่เนาะมัวแต่ไปนั่งหลบ ไปนั่งดูคลิปคนอื่นนะคะทุกคนที่เปิ้ลไม่ได้ทำคลิปก็ไปนั่งดูคลิปชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่มีประโยชน์อะไรเลยชีวิตแทนที่จะมาทำคลิปให้แฟนคลับของเราดูนะคะ นั่นแหละค่ะนี่คือแฟนคลับที่น่ารักเนาะก็มีที่ไม่น่ารักบ้างอะค่ะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ใช่ไม่เป็นอะไรนะคะเพราะว่ามันก็โลกของเรานะทุกคนมันก็มีทั้งคนที่น่ารักแล้วก็คนที่ไม่น่ารักแต่ว่าอยู่ที่เราจะจัดการกับความรู้สึกนั้นแบบไหนนะคะเมื่อก่อนเปิ้ลแคร์มากนะซีเรียสมากเลยนะถ้าใครคอมเมนต์แบบว่าไม่ดีหรือว่าคอมเมนต์ว่าหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ ไม่ได้ไม่แคร์นะคะรู้สึกว่าเราไม่ควรที่จะเอาเก็บมาใส่ใจของเราค่ะทุกคนเรามีสิ่งที่ดีๆอะไรเยอะแยะให้เราเลือกจดจำแล้วก็เลือกมองนะคะแฟนคลับน่ารักเยอะแยะค่ะทุกคนใครที่คอมเมนต์ไม่ดีก็ปล่อยเขาไปค่ะไม่เป็นไรนะอย่างเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่าเปิ้ลกินไม่สุภาพอันนี้เขาไม่ได้คอมเมนต์ไม่ดีเลยนะคะทุกคนเขาแบบว่าอยากแบบแนะนำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอันนี้เปิ้ลก็ขอบคุณเขาด้วยเห็นไหม เรามองดีมันก็ได้ดีค่ะไม่ได้ว่าแอปมองแบบมองโลกบวกนะคะทุกคน มองแบบนี้เพื่อตัวเราไม่ต้องเพื่อใครค่ะเราก็จะมีความสุขน้ำมันร้อนแล้วจ้าแม่ไปจ้า เห็ดจ้าลงแล้วนะคะ เอาฝั่งนี้เนาะ ทุกคนเต็มกระทะเปิ้ลเลย โอ้ยเดี๋ยวเปิ้ลจะให้ดูค่ะว่าความเต็มมันขนาดไหน <laughs> กระทะใหญ่ๆค่ะ น้องก็คือเต็มเลยค่ะเดี๋ยวเปิ้ลจะลดไฟก่อนเดี๋ยวน้องจะไม่กรอบนะคะ กรอบแล้ว <laughs> นี่ค่ะเต็มกระทะปุลุปิลิตเลยค่ะทุกคน โอ้ยรอก่อนรอก่อนนะลูก ไปค่ะเล่าต่อ <laughs> น้องก็ลงไปกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่กระทะใหญ่ๆทุกคนน้องก็ยังอุตส่าห์เต็มเนาะ เปิ้ลควรจะพลิกได้แล้วใช่ไหม เนี่ยพอเริ่มทำอะไรที่เป็นอาหารนะคะทุกคน ว้าย สวยมากดู เหลืองสวยมากเลยค่ะ โอ้ยไม่ต้องแรงมากไฟไม่ต้องแรงมากนะคะสวยมาก ความอร่อยก็ค่อยไปว่ากันแต่ว่าเห็ดเขาจะมีความหวานอร่อยของเขาอยู่แล้วนะคะทุกคนเขาจะมีความแบบเนื้อนุบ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 หวานหวานเดี๋ยวเปิ้ลจะมาชิมให้ทุกคนดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะทุกคน เนี่ยแหละค่ะชีวิตอยู่บ้านนะคะทุกคนก็ไม่เมื่อวานเปิ้ลก็ทำความสะอาดบ้านนะคะทำความสะอาดบ้านถูบันไดขัดบันไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็คือว่าเหมือนแบบให้คิดซะว่าที่นี่คือแบบบ้านของเราจริงๆอะไรเงี้ยทุกคนก็คือถูลงไป2ชั้น3ชั้นถูให้แม่ด้วยให้ลูกด้วยอะไรเงี้ยค่ะบันไดที่เดินระหว่างทางตรงกลางเพราะว่าเราไม่ได้แบบบ้านเช่าเนาะที่จะต้องแบบว่าเอ้ยทำแค่หน้าบ้านเราหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำให้หมดเลยอะไรเงี้ยค่ะทุกคนเชื่อไหมเวลาเปิ้ลทำแบบนี้นะคะเปิ้ลถูบันไดลงไปอ่ะแม่สามีเปิ้ลน่ารักมากเลยนะ เรียกเปิ้ลลงไปเอาเงินเปิ้ลบอกไม่เอาเขาบอกไม่เอาอยากให้ทีนึง50ยูโรเลยนะทุกคน50ยูโรนี่ก็เยอะนะแค่ถูบันไดลงไปจากชั้น1ลงไปชั้น3ชั้นใต้ดินอะไรเงี้ยทุกคนแม่น่ารักค่ะแม่สามีของเปิ้ลนี่คือแบบ ถึงแกบางครั้งแกจะอารมณ์แกจะแบบว่า รุนแรงนะคะ แต่แกไม่ได้รุนแรงกับเปิ้ลเคยมีนะคะทุกคนเดี๋ยวเปิ้ลจะแอบเมาส์แม่อย่ามาว่าน้องเด้อ <laughs> เปิ้ลจะแอบเมาส์แม่นะคะแต่ว่าไม่อยากเมาส์หรอก ก็คือก็จะมีบ้างแหละเนาะความที่เขาเป็นแบบว่า ตัวของตัวเองนะคะ ทุกคนแต่ว่าก็โชคดีที่ว่าเราไม่ได้กระทบกระเทือนกันขนาดนั้นอะทุกคนก็ พอแบบว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมานิดนึงใช่ไหมคะเปิ้ลก็บอกว่าเออเนี่ยเกิดเรื่องแบบนี้สามีเปิ้ลโคตรน่ารักเลยก็น่ารักไปอีกแบบ สามีเปิ้ลเขาก็จะ โทรไปบอกแม่เลยบอกว่าแม่ ถ้าคำพูดไหนที่แบบว่าพูดแล้วกระทบกระเทือนจิตใจเปิ้ลอ่ะก็คืออย่าพยายามพูดนะ เพราะว่าเปิ้ลอ่ะเป็นคนจิตใจอ่อนแอ แล้วแม่เขาก็ไม่ทำนะคะทุกคนคือน่ารักมากเลยเนาะสามีเปิ้ลนี่รีบปกป้องเปิ้ลก่อนเลยนะคะเพราะว่าเขารู้ว่าเปิ้ลเป็นคนแบบว่าเอ้ยจิตใจอ่อนไหวอะไรเงี้ยแบบว่ากับคนที่เรารักนะคะนั่นแหละถ้าแม่แบบว่าจะพูดอะไรก็ให้คิดก่อนอะไรเงี้ยจะพูดอะไรไม่ดีกับเปิ้ลให้คิดก่อนนะคะไม่ได้ไม่ดีพูดอะไรที่แบบรุนแรงนะคะเพราะว่าฝรั่งเขาจริงๆฝรั่งนะทุกคนยิ่งอยู่ยิ่งรู้นะว่าเขาเป็นคนตรงๆนะคะเขาจะพูดกันตรงๆโอ้ปีแรกที่เปิ้ลมาโอ้ร้องไห้กับเพื่อนร่วมงานนู่นนั่นนี่ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คือแบบแข็งแกร่งขึ้นมากแล้วทุกคนเพราะว่าเรารู้ว่าเขาพูดเสร็จเขาก็จบนะคะเราอย่าไปเอาคำพูดของใครทุกคนมาคิดมากทุกคนแต่เห็ดของฉันนะเป็นยังไงก้อน ทุกคนเหลืองนะกินมากหอมเหมือนไข่เจียวอย่างนั้นอะทุกคน <coughs> ควรจะต้องซับน้ำมันไหม ก็ควรแหละ เอาทิชชู่ก่อน <laughs> เอาทิชชู่ก่อน ทุกคนเดี๋ยวเปิ้ลจะให้ทุกคนดูอะไรข้างหลังเปิ้ลนะคะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเปิ้ลจะให้ดูนะคะ นี่ เดี๋ยวเปิ้ลจะให้ดู ทุกคนนี่คืออะไรรู้ไหมคะในครัวของเรานะคะเป็นรูปของคนที่เขาแบบว่า เสียชีวิตไปแล้วนะคะอันนี้เป็นคุณยายนะคะ เป็นย่าของสามีเปิ้ลเองค่ะทุกคนเป็นย่าของสามีเปิ้ลเองนะคะนี่ สามีเปิ้ลเขาเก็บไว้นะคะ คนที่ทำโลงไม้ค่ะคนนี้ค่ะเป็นคุณย่านะคะเป็นคนที่ทำโลงไม้คนเดียวคุณปู่ไปรบ <coughs> ไปรบเป็นทหารนะคะแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยแล้วก็คุณย่านะคะก็ทำโลงไม้คนเดียวเลยทุกคน ทำโลงไม้แล้วก็มีพ่อปู่เปิ้ลนะคะช่วยนะคะทุกคนนั่นแหละนี่คือ story คุณย่าเก่งมากเลยเนาะทำอยู่คนเดียวนี่เสร็จแล้วค่ะทุกคน ทำไมมันดูมืดๆอย่างงี้เดี๋ยวไปหาแสงก่อน <laughs> หิวแสง นี่ค่ะ เห็ดทอดของเปิ้ล <laughs> เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าค่ะ ว่าจะไปนั่งชิมให้ดูนะคะยืนชิมดีกว่าเป็นแบบใหม่นะคะสไตล์ใหม่เดี๋ยวเปิ้ลจะชิมให้ดูนะคะทุกคน <laughs> กัดอย่างนี้เลยนะคะทุกคน อร่อยมากเนื้อเขาละมุนมากค่ะทุกคน เนื้อเห็ดนี้อร่อยมากเลยนะคะดูทุกคนลองดู เนี่ย โห เหมือนเนื้ออะไรนะ ชุบแป้งทอดสักอย่างค่ะทุกคน เขาไม่มีความเหม็นไม่มีความอะไรเลยนะคะ เห็ดอร่อยมาก ฉีกกินแบบนี้เลย <laughs> โอ้ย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 ร้อน อร่อย เนื้อนุ่ม เหมือนเนื้ออะไรน่ะ เบิ้ลบอกไม่ถูก อร่อยมากเลย อร่อยค่ะทุกคน ผ่านนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาไปจิ้มน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็กินกับข้าวนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะ <coughs> ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปในครัวเมาส์มอย กินเห็ดนะคะ แล้วเปิ้ลจะให้ดูอีกเห็ดหนึ่งนะคะ เห็ดนี้ก็ อันนี้เป็นเห็ด เห็ดอะไรนะ เห็ดแตรนะคะทุกคนนี่ ใหญ่มากเหมือนกันเนาะ <laughs> ได้เห็ดแตรมานิดหน่อยนะคะ อันนี้เปิ้ลจะเอาไปผัดใส่ไข่ค่ะทุกคน เอ๊ะ ไข่กับเห็ดนี่มันเข้ากันจริงๆ <laughs> นี่เห็ดแตรนะคะทุกคน นี่ ดอกใหญ่เบิ่มเบิ่มเลยนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะ เปิ้ลก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ มาทำให้แฟนคลับเปิ้ลดูนะคะ จะได้ไม่คิดถึงนะคะ อาทิตย์หนึ่งลงสัก 2-3 คลิปกำลังดีเนาะคะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้เปิ้ลขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเป็นคลิปแบบ เดี๋ยวเปิ้ลตัดคลิปไปเที่ยวประเทศบอสเนีย ประเทศมอนเตเนโกร แล้วก็สโลวาเนีย แล้วก็โครเอเชีย ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ทัวร์ยุโรปรัวๆไปเลย